โอ้ my god ไม่เข้าใจ
วิ่งเลย
เราอยู่ข้างหลังก่อน
อยู่ข้างหลังก่อนนะครับ มีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหมครับน้องญาญ่า
อ่า <laughs> ค่ะก็ทุกอย่างนี้จะพูดมาจากใจนะคะ ปกติเป็นคนที่พูดไม่เก่งค่ะแล้วก็ พูดความในใจไม่ค่อยเป็นค่ะแต่ว่าหนูพูดอะไรพี่กรี๊ดให้หนูหน่อยนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆมากๆมากๆนะคะจากใจค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันมาหลายปีมากๆค่ะมันเป็นความรักที่แบบว่าไม่มีเงื่อนไขเลยก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันค่ะมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะสำหรับหนูคือทุกครั้งที่ออกไปทำงานเราก็จะมีปัญหานู่นนี่นั่นบางทีเราก็เหนื่อยบางทีเราก็ท้อแต่ว่า ก็จะนึกถึงพี่ๆทุกคนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็จะทำให้พี่ๆทุกคนค่ะก็ ขอบคุณมากๆที่ทำให้ย่าได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีนี้อีกครั้งนะคะขอบคุณที่เราได้มีเสียงหัวเราะมี อะไรแปลกๆบนเวทีเยอะให้พี่ๆดู <laughs> ก็ขอบคุณค่ะที่เป็นเหมือนแบบครอบครัวที่สองของญาญ่าค่ะก็ ขอให้รักกันแบบนี้ไปนานๆค่ะ
ญาญ่าพูดได้ไม่ดีเลยนะครับพูดได้ดีมากเลยนะครับผม อะไรนะ
คุณคงไม่ต้องมองหาตัวช่วยผมช่วยคุณไม่ได้ครับตรงนี้ครับผมต้องพูดเลยนะครับผม ความในใจที่อยากจะพูดนะครับพูดออกไปเลยพูดออกไปเลยพูดออกไปเลย
ครับ กำลังรวบรวมอยู่
สิ่งที่รู้สึกอะที่เจอกันมาตลอดทำงานด้วยกันมาตลอดอะรู้สึกยังไง
ชอบ แฟนคลับ
เอาแฟนคลับ
แฟนคลับ
รู้สึกไงไปปุ๊บก็เจอเขามาให้กำลังใจตลอดบางทีก็ไปทำงานร่วมกันมาใช่ไหมก็เจอประสบการณ์ดีๆร่วมกันมา พูด อ๋อ โอเคโอเค
ก็ นี่ก็เคยพูดอะไรแบบนี้ประมาณนี้บ่อยนะครับผม ก็จริงๆแล้วอยู่ รู้จักทุกคนรู้จักผมมาก็ค่อนข้างนานมากนะครับผม บางคนอาจจะรู้จักมาตั้งแต่ช่วง 7 ปีที่ผ่านมาบางคนอาจจะเพิ่งได้มารู้จักกัน บางคนอาจจะ ได้เพิ่งมาเจอกันในวันนี้นะฮะบางทีอาจจะไม่ได้เคยเจอหน้ามาก่อนเลยนะครับแต่ว่าอาจจะได้ ดูละครดูผลงานอะไรต่างๆนั่นคือ ตัวตน ของตัวละครนะครับแต่ว่า ตัวตนที่ทุกคนได้เห็นนะฮะในโอกาสที่เราได้เจอกันในหลายๆครั้ง นอกงานหรือว่า ตามที่ต่างๆนะครับผมนั่นคือตัวตนของผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยอมรับตัวตนตัวนั้นได้นะครับผม ไม่ใช่ คือเราอาจจะแบบไม่รู้นะบางคนอาจจะเห็นแบบหน้าเป็นพระเอกในละครอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ออกมาจากหน้าฉากเนี่ยพอเราไปอยู่ข้างหลังฉากเราก็เป็นคนปกติธรรมดา นะครับผมมีรักมีโลภมีโกรธมีหลงนะแต่ทุกคนก็ เข้าใจกันนะครับผมในทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาด้วยกัน นะครับบางครั้งคุณอาจจะไม่พอใจผม ผมอาจจะไม่พอใจคุณ แต่สุดท้าย พอเราได้ศึกษาคำว่าความเข้าใจและความเมตตา
สุดยอดสุดยอด
มันเลยทำให้เราอยู่กันมาจน7 ปีจนจะ8 ปีแล้วนะครับผม ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่เมตตาผมนะฮะ นะครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับที่เข้าใจกันครับผม ครับ
ก็ เป็นความรู้สึกของณเดชน์นะครับที่พูดให้กับแฟนคลับนะครับ ผมสงสัยอีกหนึ่งคำถามครับอยากจะถามว่าพอไปศึกษาธรรมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
นี่แหละครับ
ครับ
ครับ
ผมก็ถามดูว่าคุณเข้าถึงหลักพุทธศาสนามากขนาดไหนครับ
ผมเข้าถึงหลักแฟนคลับครับผม
เห็นบอกว่าจะมีการบวชรอบสองด้วยเหรอครับคุณณเดชน์
อ๋อ
ใช่ไหมคุณบอกว่าคุณตั้งใจไว้ถ้าเกิดมีโอกาสถ้ามีโอกาสใช่ไหม
จริงๆใช่ครับจริงๆตั้งใจไว้ว่าถ้ามีโอกาสคงจะ บวชแต่ก็คงไม่รู้ว่าจะบวชไม่ได้กำหนดระยะเวลาให้กับตัวเองแต่ก็จะบวชไปเรื่อยๆเพราะว่า
อ๋อ
ครั้งล่าสุดที่บวชตอนจริงๆนั้นก็ไม่อยากสึกออกมาหรอกอะไรเงี้ย
มัน 15 วันเองมันยังรู้สึกว่าน่าจะได้อีกนิดนึงใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ มันมีอะไรแบบน่าสนใจเยอะเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแต่ธรรมเนียมไทยเขาบอกบวชแล้วต้องเบียดเลยนะคุณรู้
นั่นแหละสิ ก็ถึงบอกว่าต้องมีรอบสองนะครับ
หมายความว่าไง
ก็หมายว่าถ้าบวชรอบสอง
หมายความว่าถ้าเกิดรอบสองบวชปุ๊บเบียดเลย
เฮ้ย
คุยเรื่องธรรมะกันผมก็ไม่กล้าพูดเพราะผมเป็นคนบาป ผมไม่กล้าพูดอะไรดีๆ
เกมนี้นะครับสรุปง่ายๆครับผม
ยาย่าเลยครับยาย่ามีคำถาม
ถามว่า
ย่าบอกว่าเบียดแปลว่า
ก็ ยาย่าจะได้รู้เมื่อวันนั้นมาถึงเอง เก็บไว้เป็นความลับก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะครับผมเกมนี้ครับสรุปเลยว่าเสมอกัน สรุปแล้วทั้งสามเกมที่เล่นมาครับทีมน้องยาย่าเป็นฝ่ายชนะไปเลย ทีมน้องยาย่าจะได้รับกระเป๋าพร้อมกับเสื้อครับส่วนทีมของน้องณเดชน์ครับเป็นเสื้อพร้อมกับปั๊มแดงของช่องสามนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวขอน้องสาวให้เป่าไว้แน่ไม่ต้องห่วง